บทที่สิบแปด ธรรมะจากซองยา บ่อยครั้งที่หลวงปู่มักจะหยิบยกเอาสิ่งของรอบตัวท่าน มาอุปมาเป็นข้อธรรมะ ให้ศิษย์ได้ฟังกันเสมอ ครั้งหนึ่งท่านได้อบรมศิษย์ผู้หนึ่งเกี่ยวกับการรู้เห็นและได้ธรรม ว่ามีทั้งชั้นหยาบ ชั้นกลาง ชั้นละเอียด อุปมาเหมือนอย่างซองยานี่ หลวงปู่ท่านชี้ไปที่ซองบุหรี่ แรกเริ่ม เราเห็นแค่ซองของมัน ต่อมาเราจะไปเห็นมวลบุหรี่อยู่ในซองนั่น ในมวลบุหรี่แต่ละมวลก็ยังมียาเส้นอยู่ภายในอีก แล้วที่สุดจะเกิดตัวปัญญาขึ้น รู้ด้วยว่ายาเส้นนี้ทำมาจากอะไร จะเรียกว่าเห็นในเห็นก็ได้ ลองไปตรองดูแล้วเทียบกับตัวเราให้ดีเถอะ จากหนังสือ ตามรอยธรรมย้ำรอยครูหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม